ทายาทหมื่นล้าน คาบช้อนทองมาเกิดของแท้ เปิดขุมทรัพย์ บุ้ง ใบหยก ให้กำเนิดทายาทหมื่นล้าน คนที่สองมีทองกองให้เป็นตัน ทำเอาเพื่อนๆและแฟนๆดีอกดีใจกันไม่น้อยเมื่อบุ้ง ใบหยกหรือบุ้งสถีทายาทตึกใบหยกภรรยาสุดที่รักของเวฟ สาริน ได้ประกาศข่าวดีในวันเกิดของลูกชายคนโตว่าตอนนี้ เจ้าตัวกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองได้4 เดือนครึ่งแล้ว โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความและอวดภาพแสนน่ารักทางอินสตาแกรมของตัวเองว่า Happy Birthday ครับพี่บุญครบรอบ4 ขวบของพี่บุญหนูทำให้ชีวิตแม่มีความหมายเปลี่ยนจากคนที่อ่อนแอเป็นคนที่เข้มแข็ง เปลิยอนอจากอเด็กกอนออยอเป็นนอผู้ใหญ่อย่างอเตมอตะวะ และได้ทำให้แม่รู้จักกอกระบอกคำว่า ระกออย่างอทางอแอ ท้อ ขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้แม่และหนูได้เกิดมาอยู่ด้วยกันขอบคุณหนูที่ทำให้แม่มีความสุข ในทุกๆวัน4 ปีที่ผ่านมาหนูสอนให้แม่ได้เข้าใจโลกเข้าใจความรักเข้าใจกับคำว่าให้และเสียสละ วันเกิดในปีนี้แม่ขอให้หนูโตอย่างสมวัยใช้ชีวิตอย่างที่หนูอยากเป็นคนดีในแบบฉบับของหนูแม่จะเป็นกำแพงให้หนูพักพิงเป็นอ้อมกอดให้หนูซบ เป็นแขนให้หนูจับเป็นเข็มทิศนำทางตอนหนูหลง เป็นนอเพื่ออนอเมื่ออนูเหงาเป็นนอแม่เมื่ออนูท้ออเป็นของเล่นให้หนูได้เรียนรู้เป็นมือที่คอยผลักดัน สุขสันต์วันเกิดครับลูกบุญหนูเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์และดีที่สุด ในชีวิตแม่ปีนี้พิเศษ หน่อยเด็กน้อยของแม่จะได้เป็นพี่ชายแล้วฮับแม่รักหนูที่สุดเลย เรียกว่าทำเอาเหล่าคนบันเทิง และแฟนๆแห่แสดงความยินดีกันอย่างท่วมท้นเมื่อล่าสุดบุ้งสถีใบหยก ภรรยาสุดที่รักของนักแสดงหนุ่ม เวฟสารินบางยี่ขัน อากอมาโพสอคอลิปักเผยโฉมทายาทอคอนอที่สองสุดน่ารัก น่าเอ็นดู ซึ่งเพิ่งคลอดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่าโนสองมาแล้วค้าบบบบบบเสี่ยเบญจ์ ท่ามกลางคอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างหนืองแน่น อาทิแปมมากบุ้งจูเนียร์ยินดีด้วยจ้าขอให้แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูก ยินดีด้วยครับพี่บุ้งพี่เวฟเป็นต้น ต้องบอกเลยค่ะว่าเสี่ยเบญจื้อน้อยนั้น เกิดมาพร้อมคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดจริงๆพระขนาดยันไม่ทันได้ลืมตาดูโลก ก็พ่วงนามสกุลและเงินมหาศาลที่คุณแม่คุณพ่อได้สร้างไว้ให้อีก ทั้งยังเป็นถึงหลานของตระกูลเครือเจ้าของใบหยกโรงแรมหรูของไทยอีกด้วย